สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ali's Magic Moment ค่ะ เหมือนเดิมเลยวันนี้เราจะมาดูกันนะว่าในเดือนพฤศจิกายนค่ะ เพื่อนๆชาวราศีมีนเนี่ยจะมีดวงชะตาเป็นยังไงบ้างเนาะ แต่ว่าก่อนจะไปฟังคำทำนายนะคะ แม่หมอขอให้เพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆไว้ให้แม่หมอด้วยนะ อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มฟังคำทำนายกันเลยเนาะ สำหรับราศีมีนในเรื่องของการเงินเป็นเรื่องแรกเลย โอเค การเงินในเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง เดือนพฤศจิกายน โอเคค่ะ เดือนนี้อยากซื้ออะไรได้ซื้อ อ่า อยากซื้ออะไรได้ซื้อ อยากทำอะไรได้ทำ แต่ไม่เหลือเงินเก็บ คือเงินหมุนเข้าอ่ะ แล้วก็หมุนออกเลย <laughs> แต่มีเงินหมุนเข้าตลอดเลยนะทุกคน คือแบบเงินเข้าดีมากอะไรเงี้ยค่ะ เพียงแต่อย่างที่เราบอกอ่ะ พอมันหมุนเข้าปุ๊บ แล้วก็หมุนออกเลย งงมากจ้ะ เออ แต่ว่าก็ยังเป็นไปในทางที่ดีค่ะ คือเงินมัน โฟลว์ ดี แล้วก็อาจจะได้ อ่า อาจจะด้วยการที่เราจะซื้อ หรือเราอาจจะอยากใช้เงินเพื่อใครสักคนใกล้ตัว เช่นคนในครอบครัวหรืออะไรแบบนี้ค่ะ เออ ก็เลยทำให้เหมือนอาจจะต้องมีการจ่ายเงินก้อนใหญ่ออกไป แต่ทุกอย่างออกมาดีออกมาราบรื่น เลิศมากเลยนะ อ่า ซึ่งถ้ามันมีเงินบางส่วนนะคะ ที่เราจะต้องเสียเพื่อเป็นการลงทุน หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องการงานกันบ้าง เรื่องการงานเป็นยังไงบ้างนะ การงานสำเร็จดีมากนะคะ แล้วก็แน่นอนการงานปังมากค่ะทุกคน ไม่ว่างานที่ทำกับคนใกล้หรือใครที่ทำออนไลน์หรือต้องทำงานกับคนไกลอ่ะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานกับคนไกลอ่ะ สำเร็จดี สำเร็จอย่างที่ตัวคุณเองก็ ก็คือเคยคิดไว้ว่ามันจะสำเร็จ แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะสำเร็จขนาดนี้ เออ ออกมาสำเร็จดีมากๆเลยค่ะ อ่า อีกอันนึงเนาะที่ดูแล้วโอเคมากเลยก็คือถ้าคุณกำลังจะเริ่มต้นทำอะไรแบบใหม่ๆอ่ะ มันกำลังจะมีช่วงโอกาสดีๆเข้ามานะ กำลังจะมีช่วงโอกาสดีๆเข้ามาจับโอกาสนั้นให้อยู่อย่าให้โอกาสหลุดมือนะคะ กับผู้ใหญ่เจ้านายหรือคนที่ร่วมงานก็เป็นไปในทางที่ดีหมดเลยอะ คุยเข้าใจทุกคนพร้อมสนับสนุน support มากๆ ถ้ามีอะไรอะอย่าเพิ่งกังวลไปก่อนสำเร็จดี ดี ยิ่งถ้าใครค้าขายนะ ดีเลย อย่างที่บอกว่าเงินเข้าเลย โอเคเลย นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักกันบ้าง ความรักของชาวราศีมีนเนาะ เอาขอเริ่มที่คนโสดก่อนนะ คนมีคู่รอแป๊บหนึ่งนะคะ มาดูก่อน ให้คนโสดเขาก่อน เอาล่ะ สำหรับใครที่ยังโสดอยู่ จะมีคนเข้ามานะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดูแล้วว่าเราว่า ใกล้เคียงกับสเปค อ่ะ เราคำนี้ใกล้เคียงกับสเปค แต่ไม่ดีเท่าคนเก่า หรือไม่ดีเท่าคนที่เราฝังใจอยู่ เออ แต่ใกล้เคียงมากเลยนะ แล้วก็คนที่เข้ามาใหม่คนนี้ก็ดีค่ะ พูดจาดี ดูเป็นคนดี เป็นคนน่ารัก แต่เราอาจจะยังรู้สึกว่าเปรียบเทียบกับคนเก่า หรือบางครั้งบางอย่างเราก็รู้สึกว่าเปรียบเทียบกับตัวเราเอง แล้วเขายังมีบางอย่างที่ไม่เหมาะสมกับเราแบบนี้ค่ะ แต่เราว่าเขาไม่แย่นะ จากตรงเนี้ยออกมาแบบดีเลยด้วยซ้ำอะ ยังไงก็อย่าลืมลองแบบอย่างน้อยก็เปิดโอกาส รู้จักกันไว้เป็นกัลยาณมิตรก็ยังดีนะคะ เนาะ โอเค สำหรับคนที่มีคู่นะ ภาพรวมเรื่องความรักเป็นอย่างไรบ้าง อ่ะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ เราว่าแฟนของคุณเนี่ยแอบมีคนมาสนอกสนใจละค่ะ ยิ่งถ้าเขาเคยมีประวัติเรื่องมือที่สามอ่ะ เป็นไปได้สูงเลยว่าจะมีปัญหานั้นนะเข้ามาอีก แต่คุณจะจับได้ก่อน เออ หรือไม่ตัวเขาเองก็จะพยายามยับยั้งชั่งใจก่อน คือก่อนที่เรื่องมันจะเลยเถิดอะ เราจะรู้เรื่องก่อนเนาะ เออ แล้วก็อย่างน้อย อ่า สุดท้ายอะ ปัญหามันจบลงด้วยดีแหละ จบลงด้วยความเข้าอกเข้าใจ แต่ในกรณีที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่มีทางอะ แฟนฉันไม่มีทางจะนอกใจ ก็ให้ระวังเป็นเรื่องของคนใกล้ตัวเขาอะค่ะ อย่างเช่นญาติเขา พี่น้องเขา อย่างเงี้ย จะเอาปัญหามาให้ สุดท้ายเราต้องแก้ แก้ตกก็จริง แต่ก็ต้องเป็นเราแก้ อืม นะ แต่สุดท้ายภาพรวมความรักครอบครัวจากสองวันนี้ก็ยังออกมาดีค่ะ พอปัญหาผ่านพ้นไปทุกอย่างออกมาดี ดีขนาดไหน อย่างน้อยดีกว่าที่เราคิดหรือคาดการไว้แน่ๆค่ะ เออ เราอาจจะมองในแง่ร้ายเลิกลากันโน่นนั่นนี่ แต่ไม่ขนาดนั้นนะคะเพื่อนๆ อ่ะ ต่อมาค่ะ มาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรชาวราศีมีนบ้างนะ เออ มีเรื่องไหนที่อยากเตือนหรือมีเรื่องไหนที่อยากจะเพิ่มเติมให้ชาวราศีมีนหรือเปล่านะคะ โอเค อ่า ไพ่บอกว่าปัญหาไหนที่คิดไม่ออก ปัญหาไหนที่รู้สึกแก้ไม่ได้ คิดไม่ตกไม่ต้องห่วงค่ะ ถ้าคุณเป็นสุภาพบุรุษ คุณจะแก้ได้เอง การเงิน เรื่องเงิน เอาเงินแก้ปัญหาเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะแก้ได้เอง แก้ตกแน่นอน สำหรับคุณสุภาพสตรี จะมีคนใกล้ตัว อาจจะเป็นคู่ครอง พี่ชายพ่อ หรือเพื่อนไม่รู้แหละ จะเป็นสุภาพบุรุษเนี่ยช่วยแก้ปัญหาให้ ซึ่งแก้ออกมาได้อย่างดีด้วย เออ แก้ออกมาได้อย่างดีด้วยนะ แต่ว่าอย่าลืมนะ สำหรับเป็นคุณสุภาพบุรุษ ใช้เงินแก้ปัญหาไปเลยค่ะ จบๆไป อ่า ส่วน judgment ใบนี้ค่ะ judgment บอกว่า ทำอะไรได้อย่างนั้นถ้าเราทำบุญ ทำแบบไหนก็ได้เลยนะเรื่องบุญเนี่ย ทำบุญ สวดมนต์ ทำสมาธิเป็นประจำ บุญที่ทำไว้อะจะมาส่งมาเกื้อหนุนให้ไอ้ปัญหาที่เรากำลังเจอหรือกุ้มใจ มันดีขึ้นเร็ว คนเข้ามาช่วยก็มาเร็ว หรือวิธีแก้ไขปัญหาเนี่ย มันก็จะออกมาปรากฏอยู่ตรงหน้าเราเร็วกว่าที่เราคิดไว้ อืม หรือเผลอๆมาแบบงงๆแบบเฮ้ยแก้ได้ยังไง เฮ้ยเขาช่วยเราขนาดนี้เลยเหรออะไรแบบนี้เลยค่ะ ออกมาดีอ่ะเออ สุดท้ายแก้ปัญหาได้ แต่อย่างที่เราบอกนะ หลักให้อยากให้ระวังเรื่องของความเครียด อาการนอนไม่หลับ อาการปวดหัวไมเกรน พวกนี้ค่ะ ที่จะเกิดขึ้นได้ค่อนข้างมากเลยกับเพื่อนๆชาวราศีมีนเนาะ ซึ่งระวังมันกระทบเรื่องงานนะ ระวังว่ามันจะกระทบเรื่องงาน แล้วก็ เอ่อ เราก็รู้สึกว่าถ้ามีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือค่ะ เขาก็อาจจะหวังอะไรตอบแทนเล็กน้อย แต่ไม่ถึงกับไม่ดีอ่ะ จริงๆเราจะไม่ตอบแทนเขาก็คงไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะคะ เอ่อ ในส่วนเรื่องของอุบัติเหตุหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะ ไม่มีเลย ก็สถานการณ์ที่น่าอึดอัด ที่เราเผชิญอยู่มันจะหายไป นะคะ โอเค ประมาณนี้คือภาพรวมของเพื่อนๆชาวราศีมีนนะ ค่ะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆไว้ให้แม่หมอด้วยนะคะ ยังไงเราก็ขออวยพรให้เพื่อนๆนะคะ มีแต่วันที่ดีเจอแต่เรื่องดีๆในทุกๆวันเฮงๆปังๆกันทั่วหน้านะคะ โอเค แล้วเอาไว้เจอกันใหม่เดือนหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ